โอ้ต้นครับ
โอต้นครับ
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 ต้นครับ
โอต้นครับ
ต้นครับ
โอต้นครับ
ต้นครับ
โหกินนานมาก เปอร์มาเจ็ดเจ็ด creeper มา โอ้โดด โอ้ยเลือดเลือด ตีลุกมาแล้วลุกมาแล้วตีครับตีครับอย่ามองครับ ไม่ใช่หนังตีครับต้อง
เจอเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
เรียบร้อย แล้วดิพี่ติดอยู่บนหลังคาแม่งอยู่ๆบักขึ้นมาใช่
ทำใจครับ
แล้วซอมบี้เกิดมาเรื่อยๆเลย
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของในเอามาเอา อี พี เพนใส่มือก่อน
เออ
เปิดสรุป
เออเอาเอาเลือดเอาถุงเลือดอีพีเพนที่ห้ามเลือดอ่ะ
เลือดแม่งไม่มีว่ะ
เลือดมีถุงเลือดมีดาร์กมี อี พี เพน
ไอไอกระดูกไอ้นั่นด้วยอะไร
มีมี
มอร์ฟีนอ่ะ
ดาร์กมี อี พี เพนไหม
อะไม่มีมั้ง
เอา หลังซอมบี้
ธรรมดาพกนะ
ยิงผีจนแม็กหมดแล้ว
เฮ้ยถอยดิถอย
ฟิล์มพี่อยู่บนหลังคาเว้ย
หลังคาไหน
ลงนอนบักบักขึ้นมาเฉย
มันขึ้นมาได้ไง
ลงนอนอ่ะก็ตอนแรกย่องย่องอ่ะกดตัวเอ็กก็ย่องเข้ามาในโรงนอนแล้วมัน
มีเก้าอี้
มานั่งไงเออก็ย่องมาปกติไอ้เหี้ยแม่งปึ๊บเอ้าโผล่บนหัวเอ้าชิบหาย
ผมยังเคยบักตรงไอ้นี่เลยไอ้ไฟ station แม่งเดินอยู่ตรงบันไดแม่งซอมบี้เบียดเด้งออกมาตกขาหัก
<laughs> เดี๋ยวรอพวกนี้เดี๋ยวพี่จะกระโดดลงไป พวกนี้มันรอชาร์จพี่
บอส บอสบอส โดโดโด
มีส่วนตรงยิงมันเลยซอมบี้
ยิงคนเนี่ย
อ้าว
อ้าวมันวิ่งตามกันมาเต็ม
พี่ต้น มีแผนอ่ะ
ว่า
ยิงแล้วชิง backpack
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น หรือว่าเจ๊จะเอา backpack เอา wrist pack มาแลกกันมาเออไปละ
เนี่ยเนี่ยเห็นพี่ป่ะฮัลโหล
บักบักสุดยอด
บักบักมาก
ไปไหนกัน
มันมีเนี่ยลวดหนามไง
เตอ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 
มันไปไหนกัน
ยูแอร์
มันไปไหนกันมันไปไหนกัน
มันมันเฮ้ยเอาเข้าทางไหนวะอ๋อ ช่วยไงครับ
เดี๋ยวยิงเคลียร์ซอมบี้ก่อนดิ
เฮ้ยลืมมันจะตบหรือว่าซอมบี้ตกได้ ลืมเล็ง
เอา
ลืมเล็ง
ขับไปดิไม่ใช่ของกูขับไปเลยไม่ใช่ของกูตกไม่ลงนะ
เอ็ม ซี เอ หนึ่งอย่างเงี้ยไม่เก็บนะ
เก็บแม็กอะพี่จะเออเอาไงซอมบี้โล่งอ่ะ
เลือดไหลเอง
มาตรงน้ำดิพี่จะกระโดดลงอ่ะ
แป๊บดิแป๊บดิแป๊บดิเลือดไหลเองอ่ะ
ยังไม่ลง เจ็ดมาตรงไอ้ดาร์กเนี่ย
เรื่องซอมบี้มันเข้ามาในโรงนอน
อีพีเพนมีนี่ว่าใช้ไงวะ
ช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อนกลัวเป็นลมด้วยเนี่ยไม่ใช่หรอก
อืม โดดมายังอ่ะ
ยัง
ไอ้เฮียมาตรงน้ำดิ
มาครับใจเย็นครับ
นะ
อย่าโดดครับอย่าโดดครับ
กิน
พ่อแม่ให้อภัยคุณแล้วครับอย่าโดดครับ
โดดตรงไหนอ่ะ
แล้วดิเจด
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยลงในดาร์กอะข้างหลังลงดิ
พ่อแม่ให้อภัยคุณแล้วครับ
เฮ้ยฝั่งนั้นมันบั๊กอ่ะโอ้ยโอ้ยซอมบี้
ออกมา เหรองั้นมาข้างหน้างั้นมาตรงนี้อะ
ซอมบี้ข้างหลังตัว
ตรงนี้ได้ป่ะเจดตรงที่พี่ยืนเนี่ยนะ
ได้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 ซอมบี้ซอมบี้
ดาร์กเร็วมาเจด อ๋อพี่โดดแล้วนะ
ห้าสี่จึ๊บโป๊ะเอาเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้เลือด
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ดัก ดัก
อะ
มาแลกไหมแลกแค่
เนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่เดินมาอย่างเงี้ยนะ
กับแคมค่อยแรก
เนี่ยพี่เดินมาอย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ยเดินมาเดินมา
ปึ๊บ
แล้วมันก็ขึ้นเลย งงเบย
งงเบยแต่ข้างหลังอ่ะมีคนอยู่
ยังมี
เอ็มสี่
เบย
ดักกระเป๋าว่างกระเป๋าว่างกี่ช่องแล้ว
เฮ้ยกระติกน้ำ
เยอะเจ็ด
นี่มาเก็บ เอ็ม ซี หนึ่งกลับบ้าน
เออ เอาไว้ให้ไอ้นูบไอ้นูบดะไอ้อาร์ต
ไออาร์ตนูฟ
ไหนวะ
เออ
ตรงนี้ก็มี เอ็ม หนึ่งศูนย์
เฮ้ยมาดูอะไรเดี๋ยวมาดูอะไรข้างนอก
ดูอะไร
มาดูอะไรข้างนอกดู
เฮ้ยคว้างระเบิดไปแล้ว นี่เดี๋ยวคว้างบ้าง คว้างบ้าง คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย
คว้างระเบิดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าพึ่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอะ
เฮ้ยถอย
อะไรเอ้า
อุ้ย
อุ้ยหูอื้อ
เอ้าเฮ้ย
หูอื้อ แต่ไม่เป็นไรหูอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยไปล้มไปล้ม
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปล้ม เลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้ว
ไม่ห้ามเลือดให้ก่อนอุ้ยเย็ดเคให้เลือดเลยให้เลือดให้เลือด
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
พี่ห้ามให้แล้วพี่ห้ามให้แล้วอุ้ยหูพี่อื้ออ่ะ ให้เลือดเลยเฮ้ยพี่บีมาพี่บีมายิงดิยิงยิงยิงพี่บีดิสัตว์กูลากไอ้ดังอยู่ยิงดิ ยิงดิเฮ้ย
เฮ้ยบักบัก บักไม่รู้ยิงมั่วยิงมั่ว
โอ้ยเฮียเอ้ย
อะไร
กูลากไอ้ดังอยู่
เติมน้ำอยู่ดี
คน
เฮ้ยพี่ก็ยิงได้นี่หว่า
คนเราไปแล้ว
เฮ้ยพี่ก็ยิงได้นี่หว่าโคตรเท่ถอยถอยถอยยิงซอมบี้ดู
คนเราแบบ
โคตรเท่อะเจถอยดิเจถอย อย่าไปอยู่เนี่ยดูดิ
คนเราแบบไปแล้ว
ยิงกันเลย
ๆยัง
เลือดมันมีไหมเนี่ย
ให้แล้วให้แล้ว เดี๋ยวตะกี้กี้พี่
เลือดมันเต็มเปล่า
ไม่แดงแป๊ดเลย
พี่เพน ให้แล้ว
ไม่
ยัง
มันแดงอยู่ไอ้เหี้ยตายแน่เลยเนี่ยซอมบี้มาอย่างเงี้ย
ให้แล้วนะเลือดอ่ะ
ดังตายแน่นอน
ยัง ยังไม่ยังแดงอยู่เลย
เอาเอากำสงสัยต้องไอ้นี่มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ปืนก่อน
เฮ้ยให้ให้ถุงเลือดมันแล้ว
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปืนก่อน
เงือบเงือบเมื่อกี้โดนอะไรวะ
เดี๋ยวให้เพนทูเลอร์
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ดาร์กลาก
เออ
ลากลาก
เฮ้ย ตากระดาษอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวดีให้เลือดดี
โอ้มานอน
เอา
ถุงเลือด
ซบ
มาเร็วเร็ว
ใครมีอ่ะ
ขาเลยอะ
เอาเอาถุงเลือดในนี่ก่อนเมื่อกี้ให้ไปแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะบัตรแบ็ค
แม่งหูบิง เร็วเร็วซอมบี้เกิดมาใหม่เร็วเร็ว
โอ้มานอนซบขาเลยอะ
เร็ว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 อย่าวิ่งดิโออะไรวะมันมาเลย
บัตรแบ็คบัตรแบ็ค
ยังไงวะเนี่ยยังสลบอยู่เลย เฮ้ยโหโลกสดใสได้แล้ว
ได้ยังยัง
เฮ้ยจะให้อีเพนนะมันดิ
ตอนนึงหัวฟินอี
เอ้
พี่ไม่มี
เพนให้ไม่
ยมอร์ฟีน
อะไรเลยว่ะ
ได้อ่ะ
ทำไมมอร์ฟีนทำไมมอร์ฟีนขาไม่ได้หัก
เอาเอาเอาเวนจำเอาโดนตบอีก เลือดไหลเลย
โอ้เอ้า ยังไง
นะ
วิ่งไปที่รถเลย
ทำได้ยัง
เดี๋ยวก่อน มันอยู่ในสถานไม่มัน
แม็กกูจะหมดเพราะไม่ตรงเมื่อกี้เนี่ย
มันอยู่สถานะสติแตกอะเลยรถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้งงเลยอะเมื่อกี้โดนเลยวะอยู่ดีๆเติม
กำลังจะกินนะไอ้เจ๋แม่งขว้างใกล้มากหูวิ่งอะพวกพี่ถอยหลังไอ้เหี้ยดากันลมเลย
เติมน้ำอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูไอ้นี่กันเผื่อมี
หูแตกเขาเรียกว่าหูแตก
เลื่อนรถด้วย
จี พี เอส
มันใกล้ไปไงใกล้ระเบิดอะบึ้ม
ก็ตกใจแม่งอะไรวะ
บอกได้นะ
บอกไอ้ถอยวิ่งแล้ววิ่งไม่ทัน ไอ้ป่าอะไรวะ